ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวมอด อีกแล้วนะครับ เป็นมอดนะครับ เป็นมอดพวก อะไรเป็นพวกปีศาจนะครับโอเค นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นดาบนะครับอันแรก อันนี้เป็น อะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ตายครับทีเดียวครับ ถ้าเมกก็ถือว่าไม่แรงอะไร ลองดูนี่ ก็ทีเดียวดับนะครับ โอเคก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับ ลองมาดูนี่คืออะไรครับ เป็นซอมบี้ เป็นซอมบี้ยักษ์ โอ้โหใหญ่มาก มันสู้กับตัวอะไรได้ปะ ว้าว นี่ครับ อ๋อด่านนี้จะติดไฟ โคตรเท่ นี่ครับวิลเลเจอร์ครับ นี่คือแมงมุมยักษ์ครับ ดูดิ skeleton ใหญ่มาก โอเคครับ แล้วก็ ปึ๊บนะครับปึ๊บ ปึ๊บ จะรีวิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ skeleton อะไรนะ ไม่รู้นะครับ เป็น Enderman ยักษ์ครับ โอ้โห Enderman อยากเห็นหน้าตาเลยอ่ะ หน้าตาใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ creeper ว่าดา creeper โคตรเท่ แล้วก็ iron golem ยักษ์ครับ ให้มันสู้สิ มาเลย iron golem ก็เหมือนกับตัวปกติ จริงๆนะ แล้วก็ไข่ snow golem โอ้โหจะไปเลย แล้วก็ ฮะ วัวเทพเหรอ แล้วก็หมูเทพ แล้ว มายักษ์เหรอ แล้วก็ซอมบี้วิลเจอร์ธรรมดา แล้วก็จะ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ น่าจะเป็นน้ำยามาใหม่ โอเคนะครับ ก็ดูตัวแรกเลยครับ ก็เป็นกากเนาะ ซอมบี้ยักษ์โอ้โห สกันสกันสกัน ไปกันไปกัน What the fucking heck อันนี้น่าจะเป็นพวกชุดเกราะนะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ น่าจะเป็น มันยังไม่เสร็จนะผมว่า โอเคก็ถือว่ามอดดีก็ถือว่าดีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ What the fucking เราจะดูก่อนนะครับ เป็นไง โอ้ชิต โคตรมหาแรงครับ บ๊ายบายครับ